มา
เพราะพี่คือชิโรยาชาไง
ได้เลยชิโรชะ
เนี่ย ได้
จะร้องทำไม
ลา ย คลาย ได้ ลาย คลาย มอไป ตอนนี้ลาดแมนอย่างยากอะ
อ๋อเจ็บ วัดเปล่าวัดเปล่า วัดเปล่าวัดเปล่า โอ้ เก้าสิบเจ็ดแล้ว
แต่คือมันลาดแมนยากมากเลยเจสันแบบใหม่มันดูโกงไงไม่รู้อะสกิลมันมันบัฟมาซะซะเหี้ยเลย
โกงโกง วัน เอ็กซ์ว่ะวัน เอ็กซ์ skin skin ที่ fan art เยอะที่สุด
เรื่องนี้เสร็จแล้ว
ชิลชิลชิล
มึงทำอะไรเนี่ยทูทอม เอออย่างน้อยมีพิซซ่าอยู่ช่วยชีวิตแม่งได้นิดนึงอ๋อ
แทงสองเลยเมื่อกี้
ไม่ก็อาจจะเหมาไปเลย
ไม่ <laughs> ไม่ยอมดูหลัง โอ้โหโคตรแม่นเมื่อกี้ปาพิซซ่าโคตรแม่น โอ้ยถูกทางจะตาย
โอ้เฮียกูเพิ่งปาไปให้เองแท้ๆ
มันจะตายแล้วเลือดเหลือยี่สิบเองเฮ้ยสิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ต่ำกว่ายี่สิบเองอะ
เอ้ยผิดคนเปล่าเฮ้ย ฮะ โดนได้ไงวะโอเคโอเครอดรอดรอด
โอ้ย
เอ้าแล้วพี่มาโดนทำไม
ลืมมองลืมมอง เมื่อกี้ฟ้าไม่มีตาให้ให้เฮียทูตามเฮียนั่นอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ซ่าเอง วิแทง
เอาไอ้เฮียเรื่องมันน้อยกว่ามึง
แทง
ไอ้เฮียแบงค์ไม่แย่งมันแดกอะแบงค์
ฮะ <laughs>
มันเดินมาพิมพ์แหลกเลยเฮลแหลกเฮลแบบเขาบล็อกทันอะคือแม่งโคตรแพ้ทาง เกตอะ
โอ้โหเกิดใกล้มันด้วย ตรงนี้นะ อ้าว
โอ้ยเฮียต่อยไม่โดน โอ้ยตีโดนได้ยังไงวะไอ้เฮีย hitbox แมวกูใช่ อยู่ดีๆก็เลิกไล่กูแมวใครแทนวะนะ
เอากูเอากูเอากู เอาได้ทั้งวันนะมาดิ เปิดหมดเปิดหมดเปิดหมด
ไม่ชอบ ไม่ชอบ Slasher ปรับใหม่เลยเฮียโกงเกินไอ้สัส ปั่นไฟอยู่ใกล้เสร็จละ มาละมาช่วยละ
ได้ทั้งวันอะ โอ้
นี่ล่วงไปเลยล่วงไปเลยล่วงไปเลย
เฮ้ยยังไม่ยอมท้องว่ะพี่ เปิดหมดเปิดหมดเอามาเปิดเปิดไปดิ วิ่งได้อะ เอาได้ทั้งวันนะ
โอ้โห
เอาไปไล่คนอื่นเลย <laughs> งอนแล้วงอนแล้ว เปิดหมดแล้วเปิดหมดแล้ว เอาไปไหนวะนะ
ไอ้สัตว์เสือกไม่มาตี
อุ้ยไม่โดนอุ้ยตายปะเนี่ย เอ้ยไม่ตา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 ย
โอ้โหเฮียชนไม่ไปวะน้อง
เดี๋ยวยื้อให้เดี๋ยวยื้อให้
กูบังกูไม่วิ่งง่ายๆ แบงวิ่งทะลุตัวกูได้แต่ไอ้นี่วิ่งทะลุตัวกูไม่ได้
สวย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  เอาดิ
กูบัง
เอา
เอามาไล่กูแล้วมาไล่กูแล้วมาไล่กูแล้วกูก็เล่นนะนี่อ่ะ
งอนงอนงอน
I love Steal a Brainrot I love Steal a Brainrot มาแล้วไอ้นี่
โอ้ย เจอโคกแล้ว วิ่งวนวิ่งวนแบบนี้มีสิทธิ์ วิสวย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 
เฮ้ย
ไอ้นี่หลอกให้ตายจ้ะ
อ๋อแล้วกินไก่อะโคตรเท่เลย
โอเคเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ยช่ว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 ยดีจัดช่วยดีจัด
สเต็ปอะไรวะเนี่ย
เอ้า
นี่ไง เล่นทีเผลอ
เอ้าบล็อกสวยจัด ขอบคุณมากเพื่อน
ไม่เป็นไรพี่ <laughs> อ้าว
เอาที่รักเขินเหรอที่รักเขินเหรอ
โอ้โห ชิบหายแล้ว
ที่รักไม่ต้องเขิน
แล้วจะเงียบทำไม
ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเพลงมันไม่มันอ่ะมันไม่ใช่เพลงนั้นอ่ะ
โอ้ยเสียวเสียวเสียว
ก็
อ้าวไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว กดเลยโอ้กำลังจะเท่เลยโอ้
ไอ้เหี้ยมันเอาตามตรงไหมถึงไอ้แบงค์ไม่แค้นยังไงมันก็ต้องเอาก่อนอยู่แล้วอะมันเป็นตัว support อะ เสียงมาละ
ว้าวว้าวว้าว เอ้า
โอ้โหเหี้ยเสือกหันมาอีก โอ้ยตีไม่โดนโง่
ลูกน้องมันมา
ไอ้ ไม่ไม่มีคนรับให้อยู่ เป็นโรค go to time ขั้นขั้นสามอ่ะ ก็จะเป็นโรค go to time ขั้นสี่คือเมื่อกี้
นี่ไงนี่ไงเสกลูกน้องพี่ก็ทิมได้น้อง
<coughs> ไม่พี่ก็แบงค์อ่ะต้องวิ่งจุกไม่ที่รักพี่ก็
โดนไล่อยู่โดนไล่อยู่ หลบได้หลบได้หลบได้ อยู่ตรงกลางอยู่ครับ
เฮ้ยมุมนี้ไม่น่าดีมุมนี้ไม่น่าดีแต่มุมแบงค์อะได้อยู่ ที่รักที่รัก ที่รักไปยืนไกลๆจะได้หาระยะยิงได้ง่าย
หลบได้หลบได้หลบได้ อุ้ยโดนได้ไงวะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้ สวยโอ้โหใครโดนอ่ะ
ๆโอ้โห
พี่เหรอ
พี่เนี่ยที่รักสวย
สวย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 
มันระวังหลังตลอดอะ
เฮ้ย
เรียกตัวเตะปาก
มัน มันเป็นโรคกลัวแบบขั้นสูงสุดอะ ไล่พี่ไล่พี่
มาเมื่อกี้ว่าไงนะ
เมื่อกี้ไล่พี่
โอ้เชิตพี่พี่ โอ้ โอ้ เฮ้ยได้ได้ได้โอเคโอเค
อะไร
ได้อยู่ได้อยู่เมื่อกี้เดินถอย
ลูกน้องมาไล่พี่อยู่
ไม่เมื่อกี้ตันโดนอยู่
แต่โดนแล้ว
เออโดน
ไม่อยากแทงเลยอะ
จุก จุกอยู่จุกอยู่
เอ้า
เอ้า
มันเบล มันเอาพี่ไป
<laughs> ความรู้สึกนี้มัน เหมือนจะได้ลาดแมน
พี่น่าจะตาย นั่นไงเฮีย
อ้าว
มันชนกำแพงแล้วมันสไลด์ไอ้เฮีย ตูดเด้ปืนไม่ออกไม่เป็นไร
มันหาเจอปะ
ยังยังยังใกล้แล้ว เสกลูกน้อง รู้ละ
อุ้ยโดนด้วยเหรอชิบหายละ
อะไรที่อะไร Skibidi Toilet
โอ้ shit โอ้โห โอ้ได้อยู่ได้อยู่ดู
ตัวมึงก็ไฟไหม้อยู่แล้วมึงจะกลัวอะไร มันจะรอพุ่งมันจะรอพุ่งกูรู้เลยไอ้ที่นี่อยากปิดด้วยการพุ่ง แบงค์ กูบอกแล้ว
สวย
มึงอยากปิดด้วยการพุ่งไปซะ
โอ้สวย
มันอยากชนะด้วยการพุ่งกูบอกแล้วไอ้
<laughs> เอ้าทำไมมันโดนปากกล้วยวะ
ในในเรื่องมันเล่นแล้วแสดงแล้วเขาไม่ชอบ มันเลยโดนปักกล้วยไอ้เหี้ย
เอ้า มันก็เลยไปไล่คนอื่นเขา
เออมันเลยแค้นอ่ะกูแค้นมึงมากอ่ะ
แค้นแค่เรื่องเนี้ย
มึงทำ เออแค้นตรงที่มันแสดงกากแล้วมันโดนด่าไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเวลเก้าเก้าแล้ว <laughs> ยืน
โง่
ยืนดูเลย <laughs> รู้อ่ะรู้แล้วอ่ะรู้แล้วอ่ะ แต่อันนี้ได้ว่ะพี่โอ้ยไม่ได้โอ้
ไม่ได้
อ่านี่อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
โอ้แต่อันนี้ได้ไอ้เหี้ย
<laughs> ไกลเนาะ เกมนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ยเออสบายว่ะ ยืนโง่ๆดีกว่า
อันนี้
ชิวใช่ไหม
ใครโทรมาว่าวันนี้
วันเอ็กว่ะ แฮกหลอดอะ
เป็นแจ็คโปกี้ เบื่อไอ้บั๊ก แบบหน้าสั่นชิบหายเลยเหี้ยเวลาเล่น จอห์นโดอะ ไม่รู้มันแก้ยังไงเหี้ย
ทำไมเสียงมันดู
แบงค์บอก
หลอนๆวะ
แบงค์บอกแบงค์บอกแบงค์ปิดสั่นมันปิดยังไงอะของพี่มันมันไม่ได้สั่นอย่างนั้นนะมัน
ไม่ไม่สั่นแบบว่ากล้องสั่นเฉยๆกล้องแบบแบบว่ามันเป็นแบบคล้ายๆให้สมจริงอ่ะเออ
อ๋อ อันนั้นพี่ไม่ได้เปิดอยู่แล้ว Roblox มันไม่ได้เปิดให้อยู่แล้ว
ไล่เกตว่ะ
อะไรอะลิเสือ
เออไล่อลิสึอลิสึงงสวย
ไอ้เหี้ย ลงนรกไส้ตุ๊ด
หาจังหวะแทงให้เพื่อนอยู่
เครื่องสุดท้ายอยู่ที่ไหนเออปล่อยคนอื่นทำ
แทงโดนแทงโดนแทงโดน
เครื่องสุดท้ายปล่อยคนอื่นทำดีกว่า เจ้าช่วย
เกตจะตายช่วยเกตเร็ว
ไม่ตายง่ายหรอก
เอาใครตีเมื่อกี้ได้ยินเสียง
เฮ้ย
เกตจะเสียชีวิตแล้ว เดี๋ยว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 โอเคสวยสวยสวย เทโทอีกตัว โอ้เรียบร้อยเอ้ย
ไม่ทันเย้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เกตมันยื้อให้นานละ สวย
สวยภรรยา
<laughs> ทำไมต้องภรรยา
ไปละ
กูกูกู
อ๋อทิโน่
นี่จะโดนอีกเหรอวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะเกมกระจอก
โดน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 ตันโดนตัน เต็มหลอดแล้วเต็มหลอดแล้ว
มันไม่รู้หรอกพี่อยู่ไหน โอเคมันรู้แล้วก็ได้
ช่วยชิโรยาชะเร็ว
ไม่หรอกไม่หรอกไม่ตายวันนี้หรอก
ตัวชิเอ้า บล็อกสวย
ต่อฉันเนี่ย
บล็อกสวยตีไม่โดน พี่เซ
ไม่จะเปิดชิโร่
อดทนไว้พี่เอ้ยสวย เดี๋ยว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 หามุมตีให้ อุ้ยไม่โดนว่ะ
อุ้ยภรรยายิงไม่โดนเอ้ยโดนโดนโดนอาจจะโดนแต่ว่ามันไม่ตันเฉย ขอบคุณมากภรรยา ผมจะมีชีวิตต่อเพื่อคุณ
<laughs>
ผมตายได้แต่ไม่ใช่วันนี้แน่นอนคุณภรรยา
โดนโดนตันโดนตัน
สวยน้องเมื่อกี้กูโดนนะนะถ้ามึงไม่ตันอะ
โอเคโอเค มันไล่แต่พี่ว่ะ <laughs> ไม่เดโทตีไม่โดนนะ พี่เต้ลบเออ สวย
สวยมาก ไอ้เหี้ยแต่จีโน่โลกูอีกอะ
มาไล่จีโน่แทนหรือไล่ใคร
อย่านะเว้ย
พี่เต้โอ้ยเอามันไม่ติดตันพี่
เออ เออ ขอร้อง
ตันโดนตันโดน
ขอบคุณมาก ฉันจะมีชีวิตอยู่เพื่อภรรยาของฉัน
<laughs>
ได้โปรดปล่อยฉันไปเมียมึงตายแล้วมึงยังจะมา
แคปหมูยิงแคปหมูยิงมันมาติดตันอยู่
อีก
โอเค
ขอบคุณมากคุณภรรยา
อุ้ย เล่นสวยจัดเกมนี้เอ้า
จีโน่
เอ้าไม่ใช่วันเอ็กเหรอ
อ๋อไม่ใช่ภรรยาภรรยาพี่ออก เอ่อ
จันเซอยู่ไหนวะ
เออมันกูดูตลกอยู่อะ
ไหนอะ
เออเออ
ไหน
คือทุกคนพลาดหมดพี่บล็อกไม่โดนแล้วก็มันก็ใช้ปาด
มันก็ตีไม่โดนเออ
ปาดไม่โดนแล้วแล้วพี่แล้วพี่ก็ยืนอยู่นิ่งๆแล้วมันก็ตีไม่โดน
โอเค
แล้ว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 ทุกคนก็เข้าไปพลาดแล้วก็แล้วก็แล้วก็แล้วแล้วฆาตกรก็ตีไม่โดน
<laughs> อ๋อดูดิดูดิ ฟุยไม่โดน สวยสวยสวยเพื่อนโดนแทน
ว่าแต่ภรรยาไปไหนฮะคือมันวิ่งมันชอบวิ่งอย่างนั้นมันวิ่งแล้วเดาทางยาก
ตอนโดนตอนโดนตอนโดน
ปกติเกสมีโอกาสอย่างนั้นมันต้องผลักอยู่แล้วอะ
ผลักไปหามัน
หนูขอโทษหนูขอโทษหนูขอโทษ
โอ้เรียบร้อยตาย
เปิดคอมใหม่
อ่าฆาตกรดูมึนๆนะหนูว่า
มันมึนอยู่แล้ว <laughs> บล็อกไม่โดนมันก็ตีไม่โดน
โคตรจะไมเคิลเลยวะ
นี่มันไมเคิลเมเย
ไมเคิลอัพตัน มาดูดิ
Yo Michael don't leave me here
เฮ้ยโคกูอ่ะ
โอ้ยไม่โดน
โอ้ เอาโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ย
ไม่เมื่อกี้ต่อยสองเลยใช่ไหมนะเมื่อกี้หนูเห็นน่ะ
โอ้ ไม่มีแทงเลย
แม่งเลย เดลรีวิวเนี่ยพวกเขาคือหุ่น
ใครอะ
นะ
มา
Lock the fuck out my god come on come on come on baby เฮ้ยระวัง Two Time ใครแม่งไปหลบตรงนั้นวะนะ
ไม่ใช่อะ
ยอนโดหนูวิวแค่สิบเองอะแต่อยากได้ skin เนี่ย
กินอะไร
skin โยเซล ยอนโดหนูวิวแค่สิบเอง รู้ปะ
ไม่เป็นไรตัวรุ่นยาก
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อยาก
ปิดปิดปิดทาง มีแค่ทางเดียว
ก็แค่ความตายอ่ะ อ๋อกดผิดจะกด E เลย <laughs> ไปกด Q ชินมือไปหน่อย
โอ๊ย
ไปกด E ชนพวกเขาไอ้ห่า
เอ้า what the hell
ไม่โดน
ผิดทางตัวเองซะได้โถ อ้าวภรรยาเหรอโอเคหนูยังไม่ไล่แล้วกัน
เฮ้ยเอาเลยอยากเห็นภรรยาตัวเองตายมาแล้ว
เอาเอาโอเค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 
อยากฆ่าใครฆ่าเลย
ฮะ
ถ้าฆ่าได้นะ แล้วจะเดินไปหาเขาทำพระแสงอะไร อ๋อรู้แล้วด้านบนด้านบนแม่งไม่มีทางให้ เอาแล้วแล้วก็รู้นะว่าทางนั้นผิด
เอาไ
โอ้
สวยสวยสวย
ไม่เป็นไร ภรรยาพี่ยัง keep going อยู่ อ่าโอเค มันจบแล้วอนาคิน
เอ้ยโยไอ
แล้วจะไปจั่วให้เขาเห็นทำไม โอ้เอออย่างน้อยมีหมุนหมวกอยู่
โอ้ย
สวยสวยสวย โอ้เพื่อนเล่นดีว่ะเกมนี้
คือสี่วิ แต่ถ้าแปดตัวก็สิบวิ
<laughs>
เบี้ยวเลยเบี้ยว
บอกแล้วหนูเล่นไม่เก่ง
เรียบร้อย
บอกแล้ว
เวลร้อยแล้วเว้ย โอ้
ถ้าคิด
ย